สวัสดีค่ะเด็กๆในชั่วโมงแรกในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ เรายังอยู่ในหัวข้อในเรื่องของการโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบในหัวข้อที่ ห้าจุดหนึ่งสาม ค่ะเด็กๆยังจำได้ไหมองค์ประกอบหรือส่วนประกอบของโจทย์ปัญหาประกอบด้วยอะไรบ้าง ทบทวนกันหน่อยนะลูกนะ โจทย์ปัญหาประกอบด้วยสองส่วนหลักๆก็คือสิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ถามบอกคือบอกอะไรอย่างเช่น นักเรียนมีดินสอห้าแท่ง ครูโอมีเงินสิบบาท แก้วตามีขนมห้าชิ้น อย่างเงี้ยลูก แล้วสิ่งที่โจทย์ถามประมาณไหน แม่ขายค่ะขายส้มได้เงินทั้งหมดกี่บาท ครูโอมีเงินทั้งหมดกี่บาท นักเรียนมียางลบทั้งหมดกี่อัน คำว่ากี่จะเป็นตัวคำถามนะลูกนะ จำได้ไหมคะ ผ่านเรื่องนี้มาสองหัวข้อแล้วนะ ไปดูสถานการณ์แรก ใบบัวอ่านหนังสือนิทานไปแล้วเจ็ดเล่มใบบัวอ่านหนังสือนิทานไปแล้วเจ็ดเล่ม ใบบัวต้องอ่านอีกกี่เล่มจึงจะครบสิบสองเล่ม ใบบัวต้องอ่านอีกกี่เล่มจึงจะครบสิบสองเล่ม จากตรงนี้สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรลูก โจทย์ถามคือถามว่าใบบัวต้องอ่านอีกกี่เล่ม เห็นไหมมีคำว่ากี่แล้วนะ ใบบัวต้องอ่านอีกกี่เล่มจึงจะครบสิบสองเล่มโจทย์บอกอะไรแล้วคะ โจทย์บอกว่าใบบัวอ่านหนังสือนิทานไปแล้วเจ็ดเล่ม อืม อ่านไปแล้วเจ็ดเล่ม แสดงว่าเราต้องอ่านเพิ่มขึ้นหรือลดลงลูกถึงจะครบสิบสอง เพิ่มขึ้นดังนั้น เจ็ดบวกจำนวนใดล่ะคะที่ได้เท่ากับสิบสอง ในการเขียนรูปประโยคสัญลักษณ์ เจ็ดบวกด้วยจำนวนใดเห็นไหมคะนั่นก็คือการหาตัวไม่ทราบค่าในโจทย์แบบนี้ในเรื่องที่เราเคยเรียนผ่านมา แต่ออกมาในรูปแบบของประโยคสัญลักษณ์ก็จะเขียนได้เป็นอย่างนี้นะคะ เจ็ดบวกด้วยจำนวนใดเท่ากับสิบสอง หาคำตอบได้ยังไงลูก นับเพิ่มต่อจากเจ็ดให้ถึงสิบสองใช่ไหมคะ ก็นับเพิ่มใช่ไหม เจ็ดละ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง กี่นิ้วคะลูกห้านิ้ว ดังนั้นเจ็ดบวกด้วยห้าเท่ากับสิบสองค่ะ สรุปเป็นคำตอบได้ว่าใบบัวต้องอ่านอีกห้าเล่มจึงจะครบสิบสองเล่มค่ะ ต่อไป อ้าวแก้วตามีหนังสือนิทานกี่เล่ม ถ้านำไปบริจาคสี่เล่มแล้วยังเหลือสิบเอ็ดเล่ม แสดงว่าก่อนหน้านี้ต้องมีเยอะกว่าสิบเอ็ดเล่มถูกไหมคะ คิดยังไงล่ะลูก แก้วตามีหนังสือกี่เล่มนี่รู้หรือยัง ยัง เพราะฉะนั้นไปดูก่อนว่าสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามว่าแก้วตามีหนังสือนิทานกี่เล่ม คือก่อนหน้านี้มีกี่เล่ม สิ่งที่โจทย์บอกคือถ้านำไปบริจาคสี่เล่มแล้วยังเหลืออีกสิบเอ็ดเล่ม แบบนี้จะหาคำตอบได้ยังไง จำนวนใดใช่ไหมคะ นำไปบริจาคนี่จำนวนจะลดลงหรือเพิ่มขึ้นลูก ลดลงใช่ไหมคะ ลดลงแล้วเป็นวิธีอะไร นำไปบริจาค เยี่ยมหลายคนตอบครูโอได้ว่าเป็นวิธีลบนั่นคือ จำนวนใดลบด้วยสี่แล้วได้สิบเอ็ดคะ ประโยคสัญลักษณ์จึงเขียนได้เป็นช่องว่างหรือแทนจำนวนใดใช่ไหมคะ คือจำนวนที่แก้วตามีหนังสือทั้งหมด จำนวนใดลบด้วยสี่เท่ากับสิบเอ็ด จำได้ไหมครูโอบอกว่าวิธีหาตัวตั้งหรือตัวหน้าสุด ถ้าเป็นตัวหน้าตัวตั้งของวิธีลบ เด็กๆจะหาคำตอบได้กลับกันคือหาโดยการบวก เอาอะไรบวกคะ เอาสิบเอ็ดหรือตัวผลลบ บวกกับสี่ซึ่งเป็นตัวลบจะได้เท่ากับตัวตั้งค่ะ เพราะฉะนั้นสิบเอ็ดนับเพิ่มต่ออีกสี่ค่ะ สิบเอ็ดแล้ว สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า จำได้นะคะ ดังนั้น สิบห้าลบด้วยสี่เท่ากับสิบเอ็ดค่ะลูก สรุปได้ว่าแก้วตามีหนังสือนิทานทั้งหมด สิบห้า เล่มค่ะเด็กๆ อ่า ตัวอย่างถัดมา แก้วตามีเงินเท่าไหร่ลูก ยี่สิบบาท ซื้อหนังสือไปหนึ่งเล่ม เหลือเงินเก้าบาท หนังสือราคากี่บาท โจทย์ถามอะไรคะเด็กๆ โจทย์ถามว่าหนังสือราคากี่บาท แล้วบอกอะไรเรามาบ้างโจทย์อะ โจทย์บอกอะไรลูก แก้วตามีเงินจุดๆบาท ซื้อหนังสือไปหนึ่งเล่มเหลือเงินจุดๆบาท อ่ะ ตามนี้เลย ใครอ่านยังไม่ออกแต่รู้ว่าตัวเลขที่ปรากฏ ตัวนี้แก้วตามีเงินก็เขียนเห็นเหมือนกันใช่ไหมคะนี่ แสดงว่าตรงนี้ต้องเติมเลขอะไรลูก แก้วตามีเงินยี่สิบบาท ซื้อหนังสือไปหนึ่งเล่ม เหลือเงินกี่บาทคะ เหลือเงินเก้าบาท ประโยคสัญลักษณ์เด็กๆก็จะเขียนได้เป็น ยี่สิบ ลบด้วยจำนวนใดถูกไหมลูก ก็ยังไม่รู้ว่าราคาหนังสือกี่บาทก็แทนด้วยจำนวนช่องว่างหรือแทนด้วยจำนวนใดใช่ไหมคะ ยี่สิบ ลบด้วยจำนวนใดเท่ากับเก้า ได้เท่ากับสิบเอ็ดค่ะลูก นับเพิ่มต่อจากเก้าให้ถึงยี่สิบ ใช่ไหมคะ หรือใช้วิธีการขีดได้หมดนะลูกนะ หนังสือสรุปคำตอบหนังสือราคาสิบเอ็ดบาทค่ะ อ่าไปดูตัวอย่างถัดไปเดิมต้นกล้ามีหนังสือการ์ตูนกี่เล่ม ถ้าได้มาอีกห้าเล่ม ทำให้ตอนนี้ต้นกล้ามีหนังสือการ์ตูนทั้งหมดสิบสี่เล่ม มีเยอะสุดคือสิบสี่ตอนนี้โจทย์ถามว่าเดิมต้นกล้ามีหนังสือการ์ตูนกี่เล่ม ถ้าได้มาอีกคือสิ่งที่โจทย์บอกมาอีกเท่าไหร่คะ มาอีกห้าเล่มใช่ไหมคะ ทำให้ตอนนี้ต้นกล้ามีหนังสือการ์ตูนทั้งหมดสิบสี่เล่ม ประโยคสัญลักษณ์คำถามถามว่าเดิมต้นกล้ามีหนังสือการ์ตูนกี่เล่ม นั่นก็คือแทนด้วยจำนวนใด ที่ บวกด้วยห้าแล้วเท่ากับสิบสี่ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น จำนวนใดคือช่องว่างบวกด้วยห้าแล้วเท่ากับสิบสี่ก่อนหน้าจะเป็นสิบสี่เล่มเนี่ยต้นกล้ามีกี่เล่ม เมื่อกี้ครูโอบอกว่าการหาตัวตั้งของการลบทีนี้หาตัวตั้งของการบวกกลับกัน จะหาโดยวิธีลบนั่นก็คือสิบสี่ลบด้วยห้า นับเพิ่มต่อจากห้าให้ถึงสิบสี่ลูก พร้อมแล้วนะห้าแล้วหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่กี่นิ้วที่ครูโอปล่อยนิ้วออกมา เก้านิ้วดังนั้นสรุปได้ว่าเดิมต้นกล้ามีหนังสือการ์ตูนเก้าเล่มค่ะเด็กๆตรวจสอบความเข้าใจกันหน่อยเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบใบบัวอ่านหนังสือได้แปดหน้าต้องอ่านอีกกี่หน้าจึงจะครบสิบหกเดิมๆคุ้นๆไหมคะจากตัวอย่างแรกเลยเพราะฉะนั้น แปดบวกด้วยจำนวนใดถึงจะเท่ากับสิบหก เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เป็นแปดบวกด้วยช่องว่างหรือพูดว่าแปดบวกด้วยจำนวนใดเท่ากับสิบหก อ้าววิธีหาคำตอบก็นับเพิ่มต่อจากแปดให้ถึงสิบหกถูกไหมคะ แปดแล้วเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกกี่นิ้วลูก แปดนิ้วที่ครูโอปล่อยออกมาดังนั้น ต้องอ่านอีก ต้องอ่านอีกแปดหน้าค่ะ ข้อที่สองเดิมขุนมีหนังสือการ์ตูนกี่เล่มถ้าได้มาเพิ่มอีกหกเล่มทำให้ตอนนี้ขุนมีหนังสือการ์ตูนทั้งหมดสิบสองเล่มค่ะ เหมือนตัวอย่างเมื่อกี้เลยนั่นก็คือ จำนวนใดบวกด้วยหกเท่ากับสิบสองเพราะยังไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ขุนมีทั้งหมดกี่เล่ม อ่า ดังนั้นหาคำตอบได้ก็คือ สิบสอง ลบด้วยหกถูกไหมลูก ตรงข้าม นี่ครูโอพูดถึงว่าการหานะ ตัวหน้าสุดเรียกว่าตัวตั้งนะคะ เพราะฉะนั้นนับเพิ่มต่อจากหกให้ถึงสิบสองค่ะ หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง กี่นิ้วคะลูก หก นิ้ว ดังนั้นเดิมคุณมีหนังสือการ์ตูน หก เล่ม พอได้มาอีกหกเล่มก็จะได้เท่ากับสิบสองเล่มที่มีอยู่ปัจจุบันค่ะ พอได้ไหมคะ พอได้อยู่เนาะ วันนี้เด็กๆจะได้ทำแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม และ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ มาดู หนึ่งจุดหนึ่ง ครูโอจะอ่านโจทย์ให้นะ แก้วตามีดินสอหกแท่ง เอ้ย แก้วตามีดินสอในกล่องหกแท่ง ต้องใส่เพิ่มอีกกี่แท่งจึงจะครบ สิบสอง แท่ง คล้ายๆเดิมไหมคะ ต้องใส่เพิ่มอีกกี่แท่งจึงจะครบ สิ่งที่โจทย์ถาม จึงจะครบกี่แท่งคะ สิบสอง ใส่ไป แก้วตามีดินสอในกล่องกี่แท่งลูก หกแท่งใส่ไป อันนี้คุ้นๆแบบเดิม ดังนั้น หก ต้องเป็นยังไงถึงจะเท่ากับ สิบสอง ลูก หก บวกด้วยจำนวนใดเท่ากับ สิบสอง ถูกไหมคะ นั่นคือ หก บวกด้วยช่องว่างเท่ากับ สิบสอง และนับหาคำตอบออกมานะลูกนะ ข้อ หนึ่งจุดสอง พลอยมีขนมทั้งหมดกี่ชิ้นคะ พลอยมีขนมทั้งหมดกี่ชิ้น ถ้าแบ่งให้น้องไปเจ็ดชิ้น แล้วเหลืออยู่ สิบเอ็ด ชิ้น คล้ายๆเดิมเลยลูก เด็กๆกลับไปดูคลิปเมื่อกี้นะคะ แล้วดูแล้วทำไปพร้อมกันเลย ตัวเลขอาจจะนิดเดียวที่มันต่าง แต่วิธีทำเหมือนเหมือนเดิมนะลูกนะ มาดูที่ สองจุดหนึ่ง ต้นกล้าพับเรือกระดาษได้เก้าลำพับ ต้องพับอีกกี่ ต้องพับอีกกี่ลำ จึงจะครบ สิบสี่ ลำ อันนี้ก็คล้ายๆเดิมอะลูก ใช่ไหม ย้อนกลับไปดูคลิปนะลูกนะ หาได้ง่ายๆค่ะ สองจุดสอง หน่อยพับถุงกระดาษได้กี่ถุง แม่ให้อีกสามถุงก็เหมือนเมื่อกี้เลย ทำให้หน่อยมีถุงกระดาษ สิบเอ็ด ถุง นะนี่ไปเติมมานะคะ สามจุดหนึ่ง แก้วตามีลูกโป่งสีแดงและสีฟ้ารวม สิบห้า อันนี้ตั้งต้นมี สิบห้า เป็นลูกโป่งสีแดงกี่ลูก คำถามอยู่ตรงกลางดังนั้นจะต้องเท่ากับช่องว่างอยู่ตรงกลางนะคะนี่ สิบห้า เป็นสีแดง เป็นสีแดงกี่ลูกนั่นก็คือ สิบห้า ลบด้วยจำนวนใดเท่ากับ เจ็ด ใช่ไหมคะ ช่องว่างจะอยู่ระหว่างก่อนเครื่องหมายเท่ากับหลังเครื่องหมายลบ น่ะไปฝึกทำมา สามจุดสอง ใบบัวมีขนมเปียกปูนกี่ชิ้น ตั้งต้นนะ ใบบัวมีขนมเปียกปูนทั้งหมดกี่ชิ้น ใส่บาตรไปแปดชิ้น แล้วยังเหลืออีกแปดชิ้น คล้ายๆเดิมลูก หนูต้องฝึกทำเองนะคะ ครูโอต้องการให้หนูฝึก สามจุดสาม ขุนมีลูกอมสิบแปดเม็ด ให้เพื่อนไปแล้ว เหลือลูกอมอีกเจ็ดเม็ด ขุนให้ลูกอมเพื่อนไปกี่เม็ดคะเด็กๆ อ่า ให้ไปนี่เป็นวิธีอะไรลูก วิธีลบเนาะ ดังนั้น สิบแปด ลบด้วยเจ็ด เท่ากับช่องว่างและหาคำตอบมานะคะ และใบงานคณิตศาสตร์เพิ่มเติม เด็กๆจะได้ทำหน้าเดียวคือหน้านี้นะลูกนะ มีอยู่หกข้อ เขียนแค่ประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบค่ะ ข้อที่หนึ่ง แม่มีมะม่วงสุกเก้าผล มะม่วงดิบห้าผล แม่มีมะม่วงทั้งหมดกี่ผล แสดงว่าทำอะไรกันลูก เอาไปทำอะไรคะ ถึงจะได้คำตอบ เก้า หาคำตอบได้โดยนำเก้าบวกกับห้าแล้วเท่ากับช่องว่างใช่ไหมคะ แล้วบวกออกมาได้คำตอบเท่าไหร่ฝึกบวกนะลูกนะ สอง ลุงมีต้นฝรั่งสิบสามต้น ปลูกไปหกต้น เหลือต้นฝรั่งกี่ต้น มีสิบสามปลูกไปหก เหลือแสดงว่าเป็นวิธีอะไรลูก วิธีลบใช่ไหมคะ อย่าลืมเขียนเท่ากับช่องว่างนะ หลายคนน่ะเขียนประประโยคสัญลักษณ์ ถ้าโจทย์ปัญหาแบบนี้มันมีตัวเลขแค่สองตัว หนูต้องเท่ากับช่องว่างนะลูก ข้อสาม อาปลูกชมพู่สิบสองต้น ปลูกฝรั่งห้าต้น บอกว่าบอกมาเลยว่าปลูกชมพู่ไปสิบสอง ปลูกฝรั่งห้า อาปลูกต้นไม้ทั้งหมดในกี่ต้น เป็นวิธีอะไรลูก วิธีบวกใช่ไหมคะ อืม หาคำตอบไม่ได้นะ ข้อที่สี่ ขุนปลูกมะพร้าวสิบสามต้น ปลูกมะนาวน้อยกว่ามะพร้าวสี่ต้น จำนวนมะนาวจะเกินมะพร้าวได้ไหมลูก ถ้าแบบเนี้ยไม่ได้ แสดงว่าหนูต้องไปทำด้วยหาคำตอบได้โดยวิธีไหนลูก วิธีลบถึงจะได้ว่าขุนปลูกมะนาวกี่ต้น และเงื่อนไขบอกปลูกมะนาวน้อยกว่ามะพร้าว ดังนั้น สิบสาม ลบด้วยสี่เนาะ ข้อห้า สายใจมีแตงกวาสิบห้าผล มีแตงโมมากกว่าแตงกวาสี่ผล สายใจมีแตงโมกี่ผล แตงโมเขาถามแตงโมและแตงโมมากกว่าแตงกวา ดังนั้นหนูต้องไปทำอะไรลูกถึงจะได้จำนวนที่มากเพิ่มขึ้น นำไปบวกและอย่าลืมเท่ากับช่องว่างนะคะ และข้อสุดท้าย ข้อที่หก กุหลาบมีมังคุดสิบแปดผล มีน้อยหน่าน้อยกว่ามังคุดเจ็ดผล กุหลาบมีน้อยหน่ากี่ผล น้อยหน่าบอกว่ามากหรือน้อยกว่ามังคุดลูก น้อยกว่า ดังนั้นนำไปทำอะไรคะ นำไป ลบใช่ไหมคะ ครูโอ๋ guideline หรือแนะวิธีไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมบวกหรือลบให้ถูกต้องฝึกนะลูกนะ อย่าลืมถ่ายรูป ส่งครูโอด้วยนะคะ ทั้งรูปตอนที่ทำงาน รูปผลงาน เพื่อครูโอจะได้เช็คนะคะ จบแล้วในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สู้ๆนะคะเด็กๆ วันนี้ครูโอขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ตั้งใจทำการบ้านนะคะลูก